ประมาณนี้แหละ
ลบไหมนั่น
ก็เดี๋ยวเราค่อยไปลบทีหลัง มันลบไม่ออก
อีหยังนี่คุณพ่อบ้าน หนุมานอมเมืองมันมีแต่นี่นะ
เอ้า จักแล้ว บ่รู้เนาะ
อุ้ย ลบไหม มันมีแต่หนุมานอมพระพากับหนุมานออกศึก ลบให้แน่ ลบจังใดบัดทีนี้แฮ่งปากกาแนวนี้แฮ่ง เขาบอกว่ามันลบบ่ได้ บ่แม่นติ
แม่นบ่
จักแล้ว หามาหยังมาลบดูบัดทีนี้ โอ้ แฮ่งขวดอันนี้แฮ่งมีแค่นี้อยู่ นี่
เอา
อ่ะ เดี๋ยว หาวิธีให้แน่
ลองเอานี่ลบดู
อันนี้นะ
อันนี้นะ ยานวด
ยานวด
แล้วขนาดเอาไอ้สติกเกอร์ออก ยังเอาออกได้เลย อมอะไรเนาะ
อมพระพา
บอกแล้วให้เขียนเอง เขียนเอง
มื้อวันหนึ่งออกไปขายต้นไม้มาเนาะ เขามาซื้อหนุมานเบบีไป กลับเข้ามาคุณพ่อบ้านเขียนผิดเลยบาดทีนี้
ใครจะไปรู้
อันนี้เศษผ้าเด้อจ้ะนี่ ใส่เศษ
ใส่ว่าลบบ่ออก
อุ้ย ตั๋วกันเนาะ มาเขียนใหม่ จะออกศึกก็ได้ คือว่าอมพระพาก็ได้
หลอกกันเว้ย หนุ สระอุตรงไหนที่นี่
นั่นหนูเหรอวะ อุ้ยเนาะ
ทุกภาษาไทย
ออกศึก เสร็จแล้ว นี่ ไป เอาไปปัก ออกศึกอยู่ในตู้อบพุ้นนะ ไป นี่หนุมานออกศึกของแผน เอาปักไว้ นี่ โอ้ ใหญ่กว่าต้นอีก <laughs> ปลายซื่อใหญ่กว่าต้น นั่น เสร็จแล้วจ้า คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อๆไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า นี่ ปิดตู้อบก่อน